สืบเนื่องจากการลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและคณะ ในกิจกรรมเที่ยวใต้สุดใจ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จังหวัดนราธิวาสได้นำกระเป๋ากระจูดเมอนารอ ของวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง กลุ่มกระจูดรายา มอบเป็นของที่ระลึกต้อนรับนายกรัฐมนตรีและคณะ และทันทีที่ปรากฏภาพนายกรัฐมนตรี ถือกระเป๋ากระจูดเมอนารอนี้ ในการเดินทางไปปฏิบัติภารกิจ ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ทำให้กระเป๋ากระจูดเมอนารอได้รับความสนใจในชั่วข้ามคืน จนมีออเดอร์สั่งตรงมาทางผู้ผลิตอย่างล้นหลาม นางกุเวรายะกุโน ประธานวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง กลุ่มกระจูดรายา กล่าวด้วยความปลื้มใจว่า ขณะนี้สินค้าผลิตภัณฑ์ของกลุ่มเป็นที่รู้จัก
ยอดก็คือจากที่เมื่อก่อนเราทำ กระเป๋ากระจูดล้วนๆมาตอนนี้ก็มาผสมกับผ้าปาเต๊ะลายมานาลายนารา
และได้รับการยอมรับในวงกว้าง ส่งผลให้มียอดขายพุ่งสูงขึ้นมาก จากเดิมที่มียอดขายเฉลี่ยประมาณ 30,000 บาทต่อเดือน แต่ขณะนี้ยอดขายกลับพุ่งเป็นเท่าตัวกว่า 60,000 บาท กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง ดำเนินการมากว่า 17 ปี ปัจจุบันมีสมาชิกรวมกว่า 100 ชีวิต และยังสร้างเครือข่ายขยายไปอีก 4 หมู่บ้าน เพื่อเสริมกำลังในการจัดหาวัตถุดิบในการผลิต ทั้งจากในหมู่บ้านและพื้นที่ข้างเคียง ให้ทันกับความต้องการของตลาดที่เพิ่มสูงขึ้น สามารถสร้างอาชีพให้กับสมาชิก ซึ่งส่วนใหญ่กว่า 70% เป็นกลุ่มเยาวชนในพื้นที่ ทำให้พวกเขามีรายได้ ช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว และยังได้เรียนรู้สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่ให้สูญหายไปอีกด้วย
คือแรงบันดาลใจเราก็คือเพื่อรักษาภูมิปัญญาที่พ่อแม่เราสร้างมาค่ะ คือ ไม่ให้สูญเสียไปอะค่ะ คือเราก็พยายามจากเสื่อกระจูดที่พ่อแม่เราสานมา ก็มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ให้หลากหลายขึ้น ให้เด่นขึ้นตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ การที่กลุ่มเรามีออเดอร์เยอะๆ สมาชิกก็ดีใจค่ะ และก็ภูมิใจด้วยที่นายก เห็นคุณค่าของผลิตภัณฑ์ชาวบ้านค่ะ และก็สมาชิกเราก็ขอขอบคุณท่านนายกด้วยค่ะ
ความต้องการผลิตภัณฑ์กระจูดเมอนารอ หลังจากที่นายกรัฐมนตรีได้แสดงให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ถึงของดีเมืองนราธิวาสจากภูมิปัญญาชาวบ้านสู่กรุงปารีส ส่งผลให้มียอดการสั่งซื้อสินค้าเข้ามาทางกลุ่มอย่างมากมาย โดยเฉพาะทางออนไลน์ทำให้แอดมินทั้ง 3 คนต้องคอยรอรับออเดอร์ที่หลั่งไหลมาตลอดเวลาทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งส่วนใหญ่จะสั่งซื้อกระเป๋าเอกสารแบบที่นายกรัฐมนตรีถือรองลงมาเป็นกระเป๋ารูปแบบอื่นๆ ซึ่งกระแสความต้องการสินค้าที่เพิ่มสูงขึ้นนี้ทำให้พ่อเมืองนราธิวาสมีความยินดีกับกลุ่มผู้ผลิต ให้รักษามาตรฐานรวมทั้งความเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดนราธิวาส
ในนามของจังหวัดนราธิวาสผมเองก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรี ที่ได้ เดินทางมาที่นราธิวาสแล้วได้นำผลิตภัณฑ์สิ่งดีๆไม่ว่าจะเป็นเสื้อเมืองนารอ กับกระเป๋ากระจูดเมืองนารอไปเผยแพร่ ซึ่งผมก็เน้นย้ำชุมชนว่าเราต้องพยายามรักษามาตรฐานรักษาความเป็นเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ก็ขอแนะนำครับ กระเป๋ากระจูดเมืองนารอ
สำหรับผู้ที่สนใจสั่งซื้อสินค้าที่มีมากมายหลากหลายรูปแบบ เริ่มตั้งแต่หลัก10 บาท ไปจนถึงหลักพันบาท ส่วนกระเป๋าเอกสารกระจูดที่ท่านนายกรัฐมนตรีใช้ มียอดสั่งซื้อจำนวนมาก จำหน่ายเพียงใบละ 690 บาทเท่านั้น สามารถเข้าเยี่ยมชมสินค้าได้ที่ วิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปผลิตภัณฑ์กระจูดบ้านพรุกาบแดง ตั้งอยู่เลขที่ 110/1 หมู่ที่ 7 ตำบลไพรวัน อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส หรือสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ช่องทางออนไลน์ Facebook เพจกระจูดรายา หมายเลขโทรศัพท์ 089-2988567 ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์ จังหวัดนราธิวาส รายงาน